นะคะ อันนี้เขาบอกแปลกตา เพราะว่าเป็นตลาดนัดสีเหลือง เออ เอาภาพดูเลยไม่ต้องพูดเยอะ ตลาดนัดสีเหลืองคืออะไร เขาบอกว่าเป็นร้านสะดวกซื้อ
ฮะ
สาธุพระคุณเจ้า เดี๋ยวนะ
ฮะ
ตูเปิดภาพมาโอ้โห
ตกใจตกใจเลย <laughs> นี่ตกใจเลยตลาดนัดสีเหลืองมีพระเลย
กำลัง โอ้โห พระคือคือตลาดนัดสีเหลือง เพราะว่าเป็นร้านสะดวกซื้อสายบุญค่ะพี่แป๊ะ ก็จะมีสินค้าเครื่องอัฐบริขารเข้าของเครื่องใช้จำเป็นต่อพระภิกษุไง
ไม่ นึกว่าไอ้ที่นั่งนั่งอยู่เป็นสินค้าไง
ไม่ใช่
<laughs> ใครจะมายกไปก็ได้
โอ้โหภาพแรกขึ้นมา
<laughs> เออ
เออนะเขาบอกว่าเป็นเป็นเหมือนเครื่องอัฐบริขารคุณภาพดีราคาถูก พระท่านเลือกซื้อได้ ญาติโยมก็ซื้อถวายพระได้นะคะอ่ะอุ้ยหายใจหายคอไม่ทัน วัดป่าเลไลวรวิหารอำเภอเมืองสุพรรณบุรีค่ะเขามีการจัดประชุมพระสังฆาธิการระดับเจ้าอาวาสรองเจ้าอาวาสผู้ช่วยเจ้าอาวาสในเขตปกครองคณะสงฆ์จังหวัดสุพรรณบุรีภาคสิบสี่นะคะนี่แหละค่ะก็เลยทำให้เมื่อสักครู่นี้ปรากฏภาพว่าพระสงฆ์ท่านนั่งกันเต็มไปหมดเลยเพราะว่าเขามีการจัดประชุมพระสังฆาธิการอยู่ไงนะคะหลังเสร็จการประชุมเอาล่ะก็มาเลือกซื้อสินค้าตลาดนัดสีเหลืองกันที่ว่านี้นะคะพ่อค้าแม่ค้าเขาก็เอาเครื่องอัฐบริขารที่จำเป็นเนี่ยผ้าไตรจีวรบาตรตาลปัตรอาสนะเอามาวางขายบอกเป็นสินค้าราคาถูกคุณภาพดีนะมีพระเครื่องมีพระพุทธรูปด้วยนะเนี่ยค่ะทางแม่ค้าท่านหนึ่งที่มาขายที่นี่อย่างคุณสุพัฒนาเรือนทองก็บอกว่าโอ้ที่นี่มีเป็นสี่สิบกว่าร้านค้าเลยใหญ่สุดในประเทศแล้วเดินสายไปจัดตลาดนัดทั้งภาคเหนือภาคกลางอีสานตะวันออกเป็นประจำหรือสถานที่วัดที่มีการจัดงานใหญ่ๆทางวัดเขาก็จะให้จัดส่งสินค้าก็บริการส่งให้ตลอดนะคะขอเบอร์จากเจ้าของร้านกันได้เลยส่งแบบ Delivery กันก็มีส่งไปรษณีย์กันก็ได้นะคะส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นใครรู้ไหมพี่แป๊ะ
ก็นี่ไง
<laughs> นั่นแหละค่ะ
<laughs> พระคุณเจ้าตอนนั้นเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> เป็นลูกค้า
ใช่ค่ะเออนะคะคือถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้พระท่านด้วยซึ่งบางทีท่านก็ไม่สะดวกที่จะไปเลือกซื้อตามร้านค้าห้างสรรพสินค้าก็เอามาตั้งเอาไว้ที่นี่ก็จะได้เลือกซื้อกันได้นะคะตลาดนัดสีเหลืองส่วนใหญ่ก็จัดกันที่วัดเป็นหลักนั่นแหละเพราะฉะนั้นถ้าไปที่ไหนที่วัดไหนแล้วเจอว่าเอ๊ะทำไมไม่มีแบบลูกชิ้นทอดไม่เห็นมีเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอย่างอื่นให้เลือกซื้อมีแต่เครื่องใช้ของพระเขาคือตลาดนัดสีเหลืองนะคะ
<laughs> เออ ครับ <laughs> แหม คุณหยก
ค่ะ
คือถ้าตลาดนัดนี้มีลูกชิ้นทอดเนี่ยก็โอ้ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ
ไม่ได้ ไม่ได้เพราะว่าบางทีตลาดนัดเขาเปิดไปจนหลังเพลอย่างนี้
<laughs> เออ
<laughs> ไม่ได้
<laughs> มีร้านกาแฟน้ำดื่มอะไรเงี้ยนะเออนั่งชิวๆเนี่ยนะ
โอ้ไม่ได้เอา กาแฟเป็นปานะหรือเปล่าพี่
เออก็ดื่มได้แต่ว่าแหมก็พระอย่างที่ว่านี่นะ
ไม่ เหรอ แต่ถ้าลูกชิ้นทอดอะไม่ได้เนาะ
เออ
ค่ะ
ได้แต่ว่าก่อนก่อนเพล
ค่ะ
เออใช่ไหมทีนี้ลูกค้าที่มาเดินอย่างที่ว่าเนี่ยก็ไม่มีนะไม่มีพ่อค้าแม่ค้าที่มาจับจ่ายซื้อของทั่วไปนะเออนะมีแต่พระอย่างที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
เมื่อกี้ก็นั่งดูอยู่เออก็ก็แปลกตาเหมือนกันนะคนคิดก็คิดได้เนาะ
ค่ะ
เออเพราะว่าบางทีเนี่ยพระผู้คุณเจ้าเนี่ยว่าเวลาท่านจะไปไปซื้อเครื่องอัฐบริขารอะไรบางอย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลาแล้วก็เลือกร้านเลือกสถานที่แต่ว่าถ้าจัดแบบนี้โดยเฉพาะเลยเออท่านก็ไปเลือกซื้อเลือกหาได้
ค่ะ ค่ะ อืม
เออเข้าท่าดี
เอ่อถ้าให้หยกไปเปิดร้านอย่างเงี้ยไม่ได้
ไปไหม
ไม่ได้เลยหยกถวายหมด
เพราะว่า <laughs> เออดี
ไอ้ขั้นจะขายให้พระแล้วรับเงินมาเนี่ยเออแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะอันนี้เขาทำกันอยู่แล้วนะคะเขาขายอยู่แล้วไง
ก็ขายอยู่ก็ต้องต้องขายบ้างใช่ใช่ใช่เออ
เออ